ผมอยากจะขอความรู้เกี่ยวกับการจำกฎกระทรวงอะครับเพราะว่ากฎกระทรวงมันมีหลายข้อมากแล้วก็มีหลักเกณฑ์หรือวิธีการในการจำไหมครับอาจารย์สำหรับให้น้องๆนักศึกษาหรือว่าคนที่เพิ่งจบมาใหม่ได้ค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นครับ
ก็ตอนแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่า อาคารที่เราจะก่อสร้างเนี่ยมันสร้างที่ไหน
อืม
นะครับ หนึ่งต่างจังหวัดหรือกทม
อ่า
ถ้าต่างจังหวัดก็หลักๆก็คือใช้กฎกระทรวงฉบับที่
อืม
55ถ้าในกทมก็ใช้หลักๆก็คือกฎกระทรวงฉบับที่ ไอ้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร 2544ทีนี้อาคารนี้เป็นอาคารอะไรอ่ะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นอาคารสูง ในเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรพวกนี้มันต้องมีความเข้มข้นมากขึ้น
อืม
หรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ ก็ต้องไปดูในกฎกระทรวงฉบับที่ 33แล้วก็ใหญ่กับสูงเนี่ย 33 และอาคารทั่วไปเนี่ยก็55 เลขซ้ำกัน
มี ใหญ่สูง 33 ทั่วไป 55
ทีนี้
โอเค
ถ้าในส่วนที่เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถครับ
ก็จำว่าอันเนี้ย ขึ้นสาย
อ๋
7ขึ้นสาย 7 ก็คือกฎกระทรวงฉบับที่ 7ปี 2517
อจอดรถสาย7โอเค ครับโอเค อ้าว17 7 โอเคครับ
ทีนี้ถ้าห้องน้ำห้องส้วมก็กฎกระทรวงฉบับที่39
อ่าห้องน้ำ39โอเค
3ยกกำลังสองก็กลายเป็น9
โอ้โฮ <chuckles>
ก็กลายแบบนี้นะครับ
โอเคครับ
ส่วนกฎหมายอื่นๆเนี่ยก็โอเคอันนั้นมันก็ต้องลงรายละเอียดไปแต่หลักๆมันก็มีอยู่ประมาณแค่นี้
ครับ ประมาณนี้ก็คือ
นะครับส่วน ในรายละเอียดว่าเรา เป็นการใช้กระจกหรือวัสดุอาคารเนี่ยมันก็มีกฎหมายมาออกมาโดยเฉพาะเรื่องอะไรตรงนี้อีกที
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเราทำงานบ่อยๆครับ
ครับ
นะครับหรือการเรียนการสอนนะครับถ้าเราบูรณาการ
ครับ
นะครับก็บอกเด็ก นะเรื่องนี้เช่นระยะล่นแนวอาคาร นะครับก็คือแสดงว่า ด้านที่ติดกับถนนสาธารณะ
อืม
หรือด้านที่ติดกับแหล่งน้ำสาธารณะเท่านั้นเอง
ครับ
ก็คือ 41 42 ในกฎกระทรวง 55และอีกตัวนึงก็คือเวลาวิเคราะห์ใช้ที่ตั้งระยะห่างของผนัง
442อืมใช่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นผนังทึบหรือผนังที่มีหน้าต่างประตูช่องแสงช่องระบายอากาศ
อืม ครับ
ก็ข้อ50ของกฎกระทรวง 55ก็เอาแค่นี้หลักๆแค่นี้ก่อน
อืม ครับ
นะครับ
โอเคได้
เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กรู้ตรงนี้แล้วก็คือเหมือนกับ
มาต่อยอดได้หน่อย
ก็คล้ายก็ทำเป็นบล็อก
Mind map อะไรแบบนี้นะ
นะครับออกแบบเป็นบล็อก
อ๋อๆทำเป็น block design แล้วก็กั้น block design ได้แล้วก็
ทีนี้มันก็อยู่ในนั้นแหละ
ทำงานได้ง่ายขึ้น ครับ
มันก็ไม่เกินจากขอบเขตที่เราเขียนไว้ว่าห่างจากแนวเขตที่ดินเท่าไหร่
อืม
รุ่นแนวอาคารมาเท่าไหร่เรื่องอะไรเท่าไหร่ นะครับ
ได้ครับโอเคขอบคุณครับ